โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในประเทศ Legend of Roleplay กันอีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากที่ผู้ติดตามของผมเนี่ย ครบ ห้าร้อย คนนะครับ ผมก็อยากขอบคุณนะครับที่มา ติดตามผมนะครับ ผมก็เลิกทำ YouTube ไปแบบโอ้นานมากนะครับ ก็ หลายเดือนเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ งานที่สำหรับ เอ่อยืน เอ เอฟ เค หรือว่า เป็นงานที่แบบว่าเลี้ยงสัตว์นะครับ ได้ตังค์อะไรอย่างนี้นะ เป็นงานที่แบบชิลๆนะครับ ยืนแบบยืนเฉยๆได้ได้ตังค์อะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่แบบไม่อยากฟาร์มรอบเมืองหรือว่าสำหรับคนขี้เกียจนะครับนะ โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ งานที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คืองานเลี้ยงสัตว์นะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ ให้เรากด ทับ จี พี เอส ก่อน หรือไม่ก็กดตัวเคสตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่รูปจรวดก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้เรากดไปที่งานถูกกฎหมายนะครับนะ โอเค พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราน่ะหา คำว่า เลี้ยงสัตว์นะครับนะ หรือเปล่าวะ นี่เลี้ยงสัตว์นะครับ สี่พัน เมตร สี่พันหกร้อย เมตรนะครับ เรากดเลือกเลยนะครับ มันก็จะขึ้นอ่า แผนที่สีม่วงๆนะครับ โอเคนะครับ พอเรากดงานเลี้ยงสัตว์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราอ่าขับมาเบิกรถนะครับ ถ้าไม่มีรถนะครับ ก็สำหรับเด็กใหม่นะ ไม่มีรถก็สามารถ เช่ารถตรงนี้ได้นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทนะครับนะ แต่ผมมีรถนะครับ ก็จะไปกับรถนะครับ นี่ก็มีรถตู้นะครับ โอเค เอ้ยผมรู้ โอ้ย ลืมเปิดเสียงเกมอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เราก็ขับตาม จี พี เอส ได้เลยนะครับ สีม่วงๆนะครับนะ โอเค แล้วก็ขับไปเลยนะครับ มันก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับนะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ YouTube มาโคตรนาน ผมรู้สึกว่า โคตรไม่ชินเลยนะครับ การพูดการจะ เออ คือผมเลิกทำ YouTube ไปแบบโคตรนานนะครับ การพูดการอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ น่าจะต้องปรับตัวใหม่นะครับ ปรับตัวเข้ากับแบบการพูดอะไรงี้เนาะ ผมไม่รู้ว่าลงคลิปนี้ไปเนี่ย ยังจะมีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปโคตรนาน ผมไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยจะลืมผมหรือยังอะไรงี้นะ หรือจะมีคนแบบบางส่วนอะไรเงี้ยที่แบบยังไม่ลืมยังแบบยังรอผมอยู่นะครับ ผมก็อยากจะลองกลับมาทำดูนะครับ เผื่อยังมีคนรออะไรเงี้ย ผมก็แบบยังมีความหวังอยู่อะไรเงี้ยนะ <laughs> อืม เรียบร้อย ผมจะไปถึงไหมนะ รถก็จะพัง ไม่ไหวรถตู้เนี่ย ถ้าแบบคนดูอยากให้ผมสอนหรืออะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรผมก็ได้เหมือนกันนะครับ แนะนำผมแบบลงคลิปแนวนี้หรืออยากดูแนวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงจุดแดงๆตรงนี้นะครับ ให้เราขับ อุ้ย รถจะ <laughs> ขับเข้าไปยังไงดีวะ เออ เข้าไป ขับไปด้านหน้าก่อนก็ได้ นี่นี่เนี่ย ขับมาทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้เนี่ย โอเค ขับเข้าไปในป่าเลยนะครับ ตรงจุดแดงๆอ่ะ น่าจะเห็นนะครับ ใน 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 อะไร ใน ในแผนที่อะนะ น่ะ นี่ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะแหลกหน่อยนะครับ สำหรับใครที่แบบโทรศัพท์แรงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ พอเราถึง อ่า จุดนี้นะครับ ให้เราวิ่งไปตรงไหนก็ได้นะครับ ในจุดบริเวณตรงนี้นะ ให้เรากด N นะครับ มันก็จะเป็นการ อ่า วางเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็จะเป็นวัวนะครับนะ อืม ใช่ประมาณนั้น มันก็จะเป็นวัวให้เราแบบ ไอ้นี่นะ ให้เราแบบนี่ โอเค ให้เรารอนะครับ ให้เรารอให้อาหารนะครับ ประมาณ เอ่อ กี่นาทีไม่รู้นะครับ ให้เรารอตรงนี้นะครับ แต่ว่า อ่า เวลาเลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ แปด นาที ประมาณนั้นนะครับนะ ให้เรารอแบบชิวๆ หรือเราแบบอยากจะไปทำอะไรก่อนก็ได้ ข้าม อ่า ขั้นเวลานะครับนะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดตอน อ่า เวลาใกล้ๆถึง หรือว่าตอนให้อาหารกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ เอ่อ รอมาสักพักนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงของเราจะขึ้นว่าหิวอาหารประมาณนี้นะ ก็คือ ลูก ลูกเขาเรียกอะไรวะ ลูกวัว เออ ให้เรานะครับวิ่งไปหา หญ้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เอ่อ กองหญ้าที่มัดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด N นะครับ มันก็จะทำการแบกมาตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งนะครับไปหาลูกวัวนะครับ แล้วก็ให้เรากด N เหมือนเดิมนะ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรารอนะครับ หลอดเต็มนะครับ ประมาณนี้นะโอเคนะครับ พอเราหลอดเต็มนะครับ มันก็จะเหลือประมาณ สอง นาทีนะครับ หรือ สาม นาที อ่ะ สาม นาทีนะครับ แล้วก็ให้เรารอนะครับ พอเรารอเสร็จนะครับ ให้เรากด N เก็บเหมือนเดิมนะครับ ใช่ ประมาณนั้น โอเคนะครับ หลังจากที่เรารอประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ได้นะครับ เราก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ กรุณากดปุ่ม N เพื่อเก็บนะครับ นี่ อันนี้คือ คือ อันนี้คือเก็บได้แล้วนะ อืม แล้วเรากด N เหมือนเดิมนะครับ กด N เหมือนเดิมเลย ใช่ มันก็มีบอกอยู่นะ ให้ ว่าให้กด N นะครับ เราก็กดประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เรารอนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้เงินมานะครับ พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ จากสถิตินะครับที่ผมทำมา เป็นระยะเวลาประมาณ ไม่รู้นะครับ อืม จากสถิตินะครับ มันจะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สำหรับเงินตรงนี้นะ บางทีผมก็อาจจะได้พันแปดนะครับ พันเจ็ด พันหกนะครับ มันก็จะ ขึ้นลงขึ้นลงตามตามอะไรตามดวงอ่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับนะ คลิปนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ คลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ